อะโลอะโลสวัสดีค่ะ ตึงตึง ไม่ได้ไลฟ์นานฮะ รอก่อน รอสักครู่ ไม่ได้ไลฟ์นานนะคะ โอเค เป็นยังไงกันบ้าง เป็นยังไงกันบ้าง โควิดรอบสาม ซีซั่นนี้ต้องรอดนะทุกคน ฮัลโหล ต้องรอดนะ วันนี้นะคะ พอดีเบลไปอ่านข้อมูลมาเนาะ ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับเงิน หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทตามหาเจ้าของเนาะ อืม รอสักแป๊บ รอสักแป๊บ ห้าโมงเย็น วันหยุด วันหยุด โอเค เราไลฟ์ทิ้งไว้ดีกว่านะคะ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เข้ามาดูนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักกันได้ ทักกันได้ ตื่นเต้น ตื่นเต้นเหมือนเดิม โอเค ก็จริงๆแล้วนะคะ สำหรับ หัวข้อวันนี้ก็คือเงินตามหาเจ้าของจำนวนเงิน หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทเนี่ย คือเงินอะไรเนาะ ก็เป็นเงินในกองทุนประกันชีวิตนะคะ ที่ ที่ กองทุนประกันชีวิตเนี่ยเขาเปิดเผยผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินนะคะ หมายความว่ายังไงก็คือเงินกรมธรรม์ที่ล่วงพ้นอายุความ หมายความว่าลูกค้าลูกค้านะคะ เอ่อ ส่งประกันเข้ามา แต่ว่าไม่ทราบว่าตัวเองมีเงินค้างอยู่ในระบบนั่นเอง ซึ่งกองทุนประกันชีวิตเนี่ยจะมีข้อมูลจำนวนลูกค้าหนึ่งล้านรายเลยนะคะ ที่ยังไม่ไปรับเงินในกรมธรรม์เนาะ ทีนี้เฮ้ยแล้วเราจะเช็คยังไงได้บ้าง ใครเข้ามาแล้วก็ทักกันได้นะคะ สวัสดีนะคะ ทีนี้ว่าเฮ้ยแล้วเราจะเช็คได้ยังไงว่าจำนวนเงินเนี้ยมันมันเป็นเงินของเราหรือเปล่านะคะ อันดับที่หนึ่งก็เตรียมชื่อนามสกุลเลขที่บัตรประชาชนนะคะ ตรวจสอบสิทธิ์เงินที่ล่วงพ้นอายุความได้ สวัสดีค่ะ ก็เป็น ก็เป็นกองทุนประกันชีวิตนะคะ ที่เรา เอ่อ เขาเรียกว่าเงิน เงินล่วงพ้นอายุความนะคะ ยังมีลูกค้าจำนวนมากกว่า หนึ่งล้านรายนะคะ ที่ไม่เข้าไปรับนะคะ ให้เราเนี่ยเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ที่เว็บไซต์กองทุนประกันชีวิตนะคะ อุ๊ย ขอบคุณค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่จะใส่ลิงก์เข้าไปให้นะคะ ขอบคุณน้องหน่อยเข้ามาให้กำลังใจพี่เบล โอ้ย น่ารักมากเลยนะคะ สำหรับ สำหรับสถานการณ์ช่วงนี้นะคะ มียอดเงินจำนวน หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทเลยนะคะ ที่ ที่ทำให้ เอ่อ เงินตรงเนี้ยมัน มันไปไม่ถึงลูกค้านะคะ เพราะว่ามันมีสี่สาเหตุที่ทำให้ ที่ทำให้ลูกค้าไม่ ไม่เห็นเงินจำนวนนี้คือ หนึ่ง ผู้เอาประกันเนี่ย ย้ายที่อยู่แล้วบริษัทประกันน่ะเขาติดต่อไม่ได้ ก็เลยทำให้มีเงินจำนวนนี้มันค้างอยู่ในระบบเนาะสองผู้เอาประกันเนี่ยสมัครประกันไว้แต่ว่าเกิดเสียชีวิตไปโดยไม่ได้แจ้งให้ทายาททราบหรือผู้รับผลประโยชน์ทราบนะคะทำให้ไม่ได้เรียกร้องเงินจำนวนนี้ นะคะแล้วก็อันดับสามเนี่ย ผู้เอาประกันนะคะส่งเบี้ยประกันไปแล้วแต่ขาดส่ง นะคะพอขาดส่งปุ๊บ ก็ไม่ทราบว่ากรมธรรม์เนี้ยมันมีมูลค่าเงินสดเหลืออยู่สวัสดีค่ะ แล้วก็อันดับที่สี่เนี่ย ผู้เอาประกันนะคะรับเช็คจากบริษัทแล้วแต่ไม่ได้เอาเงินน่ะ เอาเช็คฉบับเนี้ยไปขึ้นเงินทำให้ ทำให้เช็คฉบับเนี้ยมันหมดอายุเนาะพอมันหมดอายุปุ๊บ ภายในหกเดือนเนี่ยเงินเงินมันก็เลยค้างอยู่ในระบบนะคะทีนี้ส่วนตัวเราอ่ะจะทราบได้ยังไงคะว่าเงิน เงินในในระบบเนี่ยมัน เรามี เขาเรียกว่าอะไรคะเขาเรียกว่ามีเงินกรมธรรม์ล่วงพ้นอายุความเนี่ยมันมีชื่อเราอยู่หรือเปล่านะคะก็สามารถเตรียมชื่อนามสกุลเลขที่บัตรประชาชนนะคะตรวจสอบที่ลิงก์ได้เดี๋ยวเบลจะใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างคอมเมนต์นี้ให้อุ้ยคนมาดูเยอะตื่นเต้น <laughs> ก็มีคำถามก็ถามได้นะคะทำให้ทำตอนนี้ยอดเงินตั้งแต่ปีหกหนึ่งถึงหกสามเนี่ยยอดเงินมันซัดมาที่ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทเลยนะคะก็ในข่าวเนี่ยเขาบอกว่าเขาทรายกาแล็กซี่เนี่ยทำทำกรมธรรม์ไว้สองฉบับเนาะและในในวันที่เช็คอะค่ะปรากฏว่ามียอดเงินทั้งหมด หนึ่งแสนแปดหมื่นสองร้อยสี่สิบ บาทนะคะเขาก็ลืมไปแล้วอะว่าเฮ้ย ส่งประกันไว้แต่ทีเนี้ย ก็เลยมาตรวจสอบในลิงก์เนี้ยก็เลยได้ทำการคืนเงินให้กับเจ้าของไปนะคะเพราะฉะนั้นน่ะ ถ้ามีเพื่อนมีญาติหรือว่าเรามีกรมธรรม์ฉบับเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถมาตรวจสอบลิงก์ตรงนี้ได้นะคะเพราะว่าช่วงเนี้ย เข้าใจอยู่ว่าสถานการณ์โควิดอ่ะมันอาจจะทำให้เราแบบติดขัดเรื่องเงินนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะมาดูได้หรือติดต่อตัวแทนที่ใกล้บ้านของท่านก็ได้นะคะลิงก์ตรงนี้มันจะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับ สำหรับ ลูกค้าที่มีประกันชีวิตแต่ว่าเอ้ยเขาลืมไปแล้วเนาะว่า ว่ามันมีกรมธรรม์ที่มันมีมูลค่าอยู่เนาะ ซึ่งซึ่งมันเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะกองทุนประกันชีวิตนอกเหนือจากมันมันสามารถเช็คได้ทั้งหมดเลยนะไม่จำเป็นต้องเป็น AIA เนาะคือไม่ว่าจะเป็นบริษัทอื่นๆสี สีชมพูสีฟ้าเช็คได้หมดเลยนะคะลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวเบลใส่ไว้ให้นะคะส่วนว่าคนที่เพิ่งเข้ามานะคะเว้ยวันนี้คุยเรื่องอะไรก็คือวันนี้ สำหรับลูกค้านะคะที่ ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเอ้ยตัวเองมีเงินค้างอยู่ในระบบหรือเปล่าอะค่ะก็สามารถเช็คเงิน เช็คเงินตรงนี้ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ซึ่งง่ายมากๆนะคะ ก็มันเป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกค้า เอ่อ สี่สาเหตุที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่ไม่รู้ว่าเอ้ยมันมีเงินค้างอยู่ในระบบอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เราในฐานะตัวแทนเนาะอะไรที่มันเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์อะค่ะเราก็ยินดีที่จะช่วยเหลือในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ทุกช่วงเลยเนาะ ก็ สำหรับ ท่านใดนะคะที่ที่ อยากจะติดต่อทางกองทุนประกันชีวิตโดยตรงก็สามารถติดต่อได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง หนึ่ง สาม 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 นะคะ หรือติดต่อไปทาง Facebook Fanpage กองทุนประกันชีวิตก็ได้นะคะ เพราะว่าเงินจำนวนนี้มันจะช่วย อ่า ผ่อนหนักให้เป็นเบาเนาะ เพราะว่าเงินในเงินในกรมธรรม์ล่วงพ้นอายุความเนี่ยคือ มันมีมูลค่าเยอะมากๆเป็นพันล้านเลย แต่ว่าเราตามหาลูกค้าไม่ได้เนาะ ก็เพื่อนๆที่เป็นตัวแทนเข้ามาดูนะคะ เดี๋ยวเบลใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะคะ ประมาณนี้ละกันเนาะ โอเค คิดถึงทุกคนเลยนะคะ พี่กิฟต์ แอน นะคะ มะเหมี่ยวนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วน ส่วนท่านใดที่ กังวลใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอสถานการณ์โควิดนะคะ เบลก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็สั้นๆสำหรับวันนี้นะคะ ก็ ถ้ามีโอกาสนะคะ เดี๋ยวมาไลฟ์เพิ่มนะคะ ยังไงขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตาม สวัสดีค่ะ คิดถึง <laughs> คิดถึงเหมือนกัน คิดถึงเหมือนกัน คิดถึงนะคะ โอเค ก็ท่านที่เข้ามาใหม่ย้อนไลฟ์ดูนะคะ ก็สั้นๆนะคะ อยากให้ โอ้ ขอบคุณค่ะพี่กิฟต์ <laughs> นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่กิฟต์ลอง ลองใส่ลิงก์ดูนะคะ ว่า ว่าเฮ้ยมีชื่อเพื่อน ชื่อญาติ หรือว่า เอ่อ คนที่เรารู้จักไหมนะคะ แต่ว่าจำเป็นต้องใส่ข้อมูลให้ครบนะคะ ก็คือชื่อนามสกุล แล้วก็เลขที่บัตรประชาชนนะคะ โอเค ก็ inbox มาถามกันได้ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ